วิธีการแบบแลก แร่แดงกันนะฮะว่ามันแลกตรงไหนนะครับ วิธีการแลกคือให้เดินมาประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ โอเค แล้วคุณก็กดแลกไปนะครับ วิธีการแลกเนี่ยคือคุณต้องเสียเงินจำนวน 55,000 บาทนะครับจำนวนเงินตรงนี้นะครับ ในการแลกต่อหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะสุ่มว่าคุณจะได้เท่าไหร่นะ มันเป็นการแลก diamond ที่ไม่ใช่ diamond ที่เรากินแล้วได้พลังนะ จะเป็น diamond ทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะหลักๆเลยก็คือถ้าถามว่า diamond อันนี้เนี่ยมาทำอะไรได้บ้างพี่ก็สามารถนำไปแลกเป็น ที่สุ่มนะที่สุ่มพลังนั่นก็คือเพชรนั่นเองนะครับ วิธีการแลกแลกยังไงพี่ถ้าสมมติว่าเองเก็บสะสมครบ 250 อันแล้วก็กดไปที่ซื้อเลยนะ คุณจะเห็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 250 diamond นะ ต่อมาสลับเป็นที่ลับในการซื้อที่ขุดแร่อันใหม่นะครับ ให้คุณเดินเข้ามาที่ถ้ำนะ เดินตรงมายาวๆเลย เดินทะลุมา มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถกด คุยหรือว่ากดซื้อแบบที่ขุดนะจะมีจำนวนบอกนะครับว่าสำหรับที่ขุดนี้ทำไงถึงซื้อได้พี่ผมกดซื้อแล้วมันไม่ขึ้น ก็คุณต้องมีจำนวนแบบ diamond ตรงนี้ก่อนนะครับ สามารถจะซื้อได้นะ สมมติว่าผมซื้อ 10 นะ เดี๋ยวผมต้องทิ้ง pickaxe เก่าก่อนนะ ถึงจะซื้อได้นะครับโอเคผมทิ้งละ ก็กดซื้อไปเลยนะ มันก็จะซื้อได้นะครับ มันก็จะเสียเป็น diamond ตรงนี้ไปนะครับ ถ้าคุณซื้อที่ขุดใหม่มาแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าพี่ผมซื้อมาแล้วแล้วผมจะไปขุดแร่อันใหม่ตรงไหนนะ สามารถเดินมาที่ น้องหมู เรียกว่าน้องหมูแล้วกัน ตรงนี้เลยแล้วก็กด ไปนะครับ มันจะเสียเงินจำนวนประมาณ 5,000 บาทนะครับ ในการวาร์ปมา สามารถขุด แร่พวกนี้ได้นะครับ ก็จะได้เป็นพวก diamond ตรงนี้นะ สามารถขุดไปเรื่อยๆนี่ก็จะแล้วแต่จำนวนของเราว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ อาจจะได้1ได้2ได้3อะไรแบบนี้ครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะ โอเคครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะ ก็จะทำให้แร่สีแดงเนี่ยมันเพิ่มมูลค่ามากขึ้น แล้วก็ diamond ตรงนี้ก็สามารถแบบนำไปแลกของได้หลายอย่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถเอาไปสุ่มพลังเอาไปทำอะไรได้ต่างๆนานานะครับ